การแจ้งเตือนเกี่ยวกับเนื้อหาในวิดีโอว่าอาจมีเนื้อหารุนแรง ไม่เหมาะสมกับบางกลุ่มอายุ หรือมีข้อมูลที่ต้องการการพิจารณาเป็นพิเศษก่อนรับชม เพื่อให้ผู้ใช้มีข้อมูลในการตัดสินใจว่าจะรับชมหรือไม่
นะครับ หาไม้ยามดึกนะครับเนี่ยเอาเพื่อเอาไปก่อไฟนะฮะ นี่ครับอยู่กับสอฟอร์จูน <laughs> สอฟอร์จูน นี่ฮะสอฟอร์จูนพาตัดไม้นะโอ้ยเสื้อเท่นะมีแสงประกายด้วย ของเท่ นี่ผมก็เตรียมมงเตรียมมีดส่วนมันเตรียมเลื่อยนะครับ ง่ายมีดมีดนี่เด็กเด็กชอบใช้กันนะ สองช่างสองช่างสองเชงอะครับ ของแท้นะเอโอมเนี่ย คู่มือคู่ใจมาเลยนี่ นี่นะตัดกันนะครับ ก็บรรยากาศก็เงียบเชียบเลยนะฮะ นี่ครับผมก็วางไม้หาไม้ใหญ่ๆนะหนาไม่ได้ครับตอนนี้ มีต้นกระถินไว้ หนาวจัดอะตอนเนี้ยบรรยากาศแบบว่าโคตรหนาวอะ นี่ตัดได้ไหมนี่ ไม้คมจัดแหละ ไม่คมเลยวะเฮ้ย ยอมแพ้แล้วเฮ้ยจะออกแล้วนี่ นี่จะออกแล้วนี่ โอ้ดูรากมันยังแข็งอะ พอแล้ว โอ้ย เรแรของแรมาว่ะ แต่ระวังบุ้งนะครับบุ้งเนี่ยอันตรายครับ ขันจัดอะผมบอกเลย มีสเกลทั้งคืนอะ แต่งูถามว่ามีไหมไม่รู้นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามีอยู่จริงหรือเปล่า นี่ครับ นี่ครับทางโอมครับจัดให้ครับ นี่นี่กลมป่าด้วยได้นี่ ทำลายป่าด้วยไป ดูครับ ยามันโคตรสูงเลยเลย หนาวจัดอะส่วนมากจะเป็นกระถินนะครับ ผมว่าชอบกินเลยอะ เกียครับ ลาตะเวนเซอร์ไวเวลเลยนะครับ มีหนามกระสุนเนี่ยนะฮะ นี่ครับมาทางเดิมนะครับ นี่ครับมาใหญ่อะนี่แม่งดึงไม่ออกนะ บอกเลยว่าโคตรหนาว ตรงนี้เอาอันนี้ไปได้ไหมนี่
Oh shit.
เนี่ย ดู มันมาทางเดิมเลยนี่หว่า <laughs> ไหนหาหาตัดได้สักที่จากจุดยังนี่ อีดึงครับดึง ดึงเชิงครับนี่ บรรยากาศนะป่าสูงจัดอะ ดูหัวมันเต็มไปด้วยไม้แล้วตอนนี้ ตัดก่อนปะเกะกะ อือหืออือหือ อือหือ อือหือ อือหือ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  บอกเลยฟันขาเด็กกะขาดอะ แต่ว่าน่าจะตายเพราะนั่นนี่นะ น่าจะตุยเย่เพราะบาดทะยัก ดูดูสอฟอจูนจัดให้นะครับเนี่ย ผมไล่ตัดก่อนนะมันเกะกะนะครับ เกะกะ อืม ขาดกันไม่ข้าง ครับเราตัดเศษเล็กๆเอาก่อนนะครับ เพราะว่ามันเกะกะทางเดินนะครับ ตัดต่อก่อน อืมโอ้โหแน่นจัดอะ เฮียเด้งเป็นสปริงเลย เป็นเรื่อง บอกเลยว่าโคตรดีอะฟิลบรรยากาศ
ที่ลากไอ้นั่นมานะไอ้ที่ลากเราทิ้งไว้ตรงนู้นน่ะ
อะไรนะ คืออะไรนะ มึงทำอะไรนะ
ไอ้ที่ใส่ไม้เราอะ
เออ
กลับไปลากมานี่ดีกว่า
เออกระมังอะนะ
ใส่มันจะ
จัดเดียจัดเดีย นี่ตัดเส้นเล็กออกก่อน อือหืออือหือดวงบนหัวกูหมดแล้วนี่ ดูสูงจัดเลยเนี่ย มีรูตัดไปตัดมางูตกมาเนาะ มีกระเจิง เคลียร์ไปเลยเนี่ย นะครับ ให้มันพื้นที่โล่งนะ อันนี้บอกว่าต้องเป็นพื้นที่ส่วนตัวของยายปูนะครับ เราสามารถตัดออกได้นะครับ เพราะไงเดี๋ยวมันก็โตเป็นธรรมตามธรรมชาติอยู่แล้วแหละ แต่อันนี้จะจะเป็นหลายปีนะครับ ที่ยังไม่ได้เคลียร์ระบบนะ ยายปูเคยไถจ้างคนมาไถเราครั้งหนึ่งนะ ก็มันก็โตมาเหมือนเดิมอยู่ดีครับโหแต่นี้แข็งว่ะอันนี้ไม่อยู่ครับ เฮียตกข้างหลังกู กูจะคันนะไม่ใช่หรอก เดี๋ยวเราเตะตรงเตะต่อเด้อ นะครับก็ วี อาร์ ไม่มีตากล้องนะครับวันนี้ นะครับ โอ้เฮียโอแม่งไปฝั่งนู้นแล้วอะ อะไรวะ อะไรเต็มตัว
เอาอยู่นี่ดีกว่า
เออกูอยู่นี่อ่ะ กูยังไม่ไปไหนอ่ะ เขียวนะฮะ ครับ ตัดออกครับตัดออก นี่ครับ ฝานออกครับ โชว์ โชว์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  โชว์ครับ ขาดครับขาด นี่ อันนี้จะเป็นสปริงหรือเปล่า น่าจะยากครับ โอ้แม่งเชี่ยวเฮ้ย คือตัวอะไรมาวะ โอ้ไอ้ลักกี้ไอ้ลักกี้ คนมึนน่ะตอนตอนนั้นผมตกใจผมมาหาไม้เนาะ แม่งวิ่งมาจากไหนไม่รู้ผมตกใจหมดเลย อืม อืม เนี่ยตัดไม้ทำลายป่าครับ เนี่ยครับดูต้นไม้ นี่ บรรยากาศครับ อันนี้บ้านน้าบ้านน้าอยู่ตรงนี้ อันนี้บ้านคนงานนะครับป้าแตนนะครับ ตอนนี้ปล่อยไว้ล้างนะครับ เคลียร์ระบบออกนะครับ โอ้ดูดิโคตรสูงอ่ะ สูงจัดอ่ะ ดูดะ โหยโหยโหยหิว ครับหืม ไป
ไปเอาที่ใส่แล้วมา
ไปช่างแต่พอแค่นี้เนาะ เฮ้ยเดี๋ยวกูยกไปอันนึงก่อนมาไม้ท่อนใหญ่อยู่ไหนวะอีกอันนึงอะ
ใหญ่นี่เหรอ
ผม วี อาร์ ท่านผู้ชมดูนะ นี่ไม้แห้งครับนี่แห้ง เออ เอาทิ้งไว้ก่อนมันเจอท่อนใหญ่ครับผมต้องยกท่อนใหญ่ไปนะ มีมีดคู่ตัว ลักกี้มาทำไมเนี่ย มาก็ไม่ช่วย เดินก่อนนะครับ ค่อยๆไปครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ไม่ต้องรีบครับของอย่างนี้ นี่ท่อนใหญ่สองท่อน มีอยู่จริงนี่ดู ดูไว้ดูไว้ ยังโอม เดี๋ยวกลับมารอบสอง ตามนั่นที่ซัมตองเอาเว้ย ฮิว ฮิว อีซีซัมตองเอาเว้ย ฮิว อ๋อ โอ้จับเองอีกด้านหนึ่งเหรอ อืม กูท่อนยังไงอ่ะ ของผมก็ประมาณนี้แหละของผมอ่ะ ตามนั่นแหละคือจบ อืม โอ้มันเข้าพิธา อย่างให้มันนำไปก่อนนะครับแม่งเป็นไกลภาษาอะไรไม่รู้เนี่ย แม่งพาผมนำมั่วด้วย ตัดออกก่อนนะครับอืม โอเคครับ ตัดให้เกลี้ยงครับ เพื่อไม่ให้ลูกหลานเราบาดเจ็บนะครับนี่ ตัดออก อือหือ อันนี้น่าจะแข็งครับแต่มันรามมันหลุดแล้ว นี่ครับ โอ้โหโอ้โห อืม ตัดแม่งออกเลย เหมือนได้ฟาร์มป่า ไปครับ ไปครับ กำลังอันนี้อยู่ เพิ่มที่เพิ่มที่เดินมา เจ๊ก้าว่ะ ตัดออกครับ นี่ครับ เน้นที่จะเคลียร์ทางเดินให้มันโล่งๆเลย เนี่ย โอเคทางเดินโล่งแล้ว โอเคครับทางเดินโล่งแล้วครับ โห เอ้ถ้ามึงเป็นไอ้สตีฟมึงเหนื่อยไหมวะ <laughs> ออกออกลูกเบียวเกม
ทางสำหรับสมาธิ
เออเนี่ยกูตัดต้นเนี่ยออกอย่างยาวเลย เนี่ยโอ้ ตัดเลยเลย ประหารชีวิต อืม รู้เรื่อง อืมอืม อืมอืม อืม เศษไม้ช่วยองค์ก่อนครับ เนี่ย ดูดิได้กองไม้ขนาดนี้อ่ะดู พอบ้านใหญ่สอเดินงานเนี่ย ไม่รู้ขี้มูกหรือยักษ์ใหญ่ตอนนี้ เพราะจมูกนะครับ แต่เราได้เศษเยอะเนาะโอมเนาะ เราเอาไปคราฟเลยดีวะเพื่อน
ครับหนามไม้แล้วขวานดอกขวาน
เอาดี
ก็ขาย
เออ
เพื่อเอาไปทำธุรกิจต่อ
นั่นทำธุรกิจเสียด้วย เออโอเค ได้เยอะแล้วได้เยอะแล้ว เต็มแล้วเนี่ยเต็มครั้งแล้วเนี่ย
เอาไปกินน้องๆนะ
เอาวางอันนี้ไปเลย วางมีดไปเลยครับ นี่ครับได้ประมาณนี้ครับ สอเดินงานให้ครับนี่ นี่เดี๋ยวไปถึงที่พักเดี๋ยวผม รู้ระบบนี่มาเก็บฟาร์มกันนะครับ ฟาร์มของ นี่ครับได้เยอะแล้วนะครับ ไปครับช่วยกันครับ ดูเดี๋ยวรากยังใหญ่อะ ถือว่ากี่ปีครับคุณโอมถ้าคุณดูจากขนาด ของรากแล้ว
สองปี ปีต้นนะ
นี่ วิเคราะห์ในเชิงลึกด้วยนะฮะ บอกเลยอากาศโคตรเย็นนะ ดูดิโหมันล้นไปแล้วเพื่อน
เดียว
ได้อยู่ได้อยู่ใส่ฝั่งซ้ายนะครับ นี่นี่ บอกเลยตัดไม้ทำลายป่าได้ให้พวกผมนะครับ
โอ้ไม้ใหญ่
อย่าทัวร์ลงผมเด้อป่ะผมก็รักสัตว์ ผมก็รักป่าเด้อป่าธรรมชาตินะ ไม่ผมก็นี่ปลูกไว้เยอะแล้วนะ ผมก็เอาไปแค่ไป ผิงไฟเล่นๆนะครับอยู่ที่รัสเซียแล้วตอนนี้นะ
น้ำหน้าเลยพี่
ได้ได้เลยน้อง นี่นะมันให้ผมนำหน้านะดูหน้ามันมา ไปครับเดี๋ยวผมเดินส่องไฟก่อนนะครับ ไม่มีตะกบครับเพราะว่า ยังไม่ได้ชาร์จเลยนะฮะ นะครับก็ ประมาณนี้ครับ
กลับมา
เฮียไม้กระแทงดากวิ่ง ไอ้เฮียเดินไปไม้แทงดากไปนะ
นี่เอาทางนี้คลิปนี่
ทางไหนทางไหน
ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยว
เมื่อยมือนะ
จับจับฝั่งซ้ายก่อน
เมื่อยมือด้วยมามา
เออ มึงมึงต้องไปเอาอีกข้างหนึ่งยกอีกข้างหนึ่ง กูยกฝั่งซ้าย สลับกันมาบ้างเลย ข้างขวากูจะ ข้างซ้ายกูจะเป็นโปลิโอแล้ว Nope. อืมรอสอฟอร์จูนกัน เฮล เอา จับสองมือเลยนะ
กินทาง มา
เอาเนี่ยสอสอฟอร์จูนพาเดินเกมนะ สออันนี้
แก้จองแกง แผลนี้ถึงไม่โบด้วยนะ
โอ้แผนนี้ไม่โบด้วย อันนี้สอ สอนิสสันแล้วกันนะ โตโยต้าก็ได้เอาวีโก้ฮอนด้า มึงเป็นสออะไรวะ สออะไร
สอเสียลงถุง
<laughs> เนี่ยนี่ยกมาเลยผมยกกลับมาคนละอันนะ ผมก็ไม่ใหญ่เหมือนกันนะครับอึ๊บ ครับนี่ครับ อุ้มเป็นลูกเลยกู นะครับก็เดี๋ยวไปดูผลงานนะครับ ว่าเป็นไงอ่ะ บอกเลยว่าแม่ง หนาวครับ แม่งควันออกจมูกปอกปากอะตอนเนี้ย ง่ายๆผมอยากไปเตะบอลที่อังกฤษอะ ไปเป็นนั่นน่ะ ขับรถทัวร์ให้เซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน นะครับ โอ้ภาพเบลอครับภาพเบลอเพราะเธอไม่ชัดเจนครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้ เฟียวเฟียว แรงงานนี่ชอบจริงๆอ่ะ นี่ครับ นี่โอ้ย นี่ผมก็กำลังตัดต่อคงตัดต่อคลิปนะ ส่วนสอโตโยต้าพาเดินเกมนะ สอสิบล้อนะครับนี่ เอาไงท่อนใหญ่เอาเลยไหม
อ๋อเราใส่ท่อนเล็กก่อนท่อนใหญ่เต็ม
ท่อนเล็กก่อนนะท่อนใหญ่เอิม เอาไว้ใต้สุดนะครับเดี๋ยว เลี้ยงไว้ก่อน ฮู้ ว้าย กระจุยเลยไม้มันแห้งแล้วนะครับ นี่ ไม้ผลงานพวกผมที่ยกมานะ มีเลื่อยมีมีดเอายกออกก่อนนะมีด เดี๋ยวแม่งมั่วไปหมด เดี๋ยวเมาแม่งยกเลื่อยไปเผา เดี๋ยวแม่งเป็นเรื่อง นี่สอ สอสิบล้อจันให้นะ เอามีดอันด้วยมีดพี่ปอนมาด้วย นี่นี่เก็บไว้เก็บไว้นี่ กินอันนี้กันมาเนาะ นี่โอ้ ไปกินขวดน้ำตาลนั้นไม่น่าไหวนะครับ เดี๋ยวขวดเขียวไปก่อนนี่ไอ้ลักกี้ไอ้หมีไอ้ไอ้หมาปีศาจนี่ ชอบโผล่มาตอนตกใจเลย
ใช่ครับ
เออไม่แห่ไม่หานาทีไม่รู้ติดคอมันนะก็นี่ตอนนี้ก็เรียบร้อยไหมคุณโอม
เรียบร้อยครับ
ดูครับ ดูติดอะไรเต็มไปหมดเลยนะนี่ กางเกงกุชชี่ด้วยนี่ตรงให้เลยเนี่ย ตรงให้จัดอะ ดูครับนี่ดูติดหลังแขนมันนะติดหลังแขนมันนะครับนี่ โอ้นี่ตรงนี้ตรงนี้อยู่นิ่งๆ อยู่ซื่อๆนี่ นี่เด้ นี่เจ็บไหมเจ็บไหมต่อ
ขอดำ ปืนเจ็บปะ
ยังยังเจผมแก้ให้แล้วเด้อผมแก้ให้แก้แล้วเด้อ
โอเคครับผมครับได้ครับตัดไปครับ
<laughs> อ้าวเรื่องยัง ยัง ยังไม่กดไลค์และติดตามกันอีก กดได้แล้วคุณพี่เนี่ยกดไลค์เนี่ย กดเลยนะอย่าไปรีรอจะได้รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบจะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการทำคลิป นะครับแล้วก็กดแชร์ให้พี่น้องมองปลายให้รู้ เออว่ามีช่องผมอยู่นะ ต้องอยู่ในใจ รักผมไหมรักก็กด ไม่รักก็ต้องกดเออโอเคครับบ๊ายบายจุ๊บมั่วจุ๊บมั่ว